หรือคนที่อยากสัมผัสเนี่ยสามารถนะครับมาดูแล้วก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ เอช พี นะครับหรือว่า Health Planner ด้านล่างได้เลยนะครับเขาฝากมาบอกไว้ก่อนว่างานเราจะมีถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์นี้สามมีนาคมวันนี้พิเศษนะครับเพราะว่าช่วงเวลาบ่ายโมงเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับจะได้พบกับคุณชาลอตออสตินด้วยเพราะฉะนั้นแฟนคลับนะครับด้อมสไมลี่เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเผื่อว่าด้อมสไมลี่ดูอยู่ในไลฟ์ของเราตอนนี้นะครับอย่าลืมชวนเพื่อนมากันเยอะมาได้ทั้งวันพรุ่งนี้และถ้ามาวันอาทิตย์บ่ายโมงเจอกับคุณชาลอตออสตินด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนตอนนี้ก็น่าจะพร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวคุณบีมคุณออยนะครับจะไปให้สัมภาษณ์กันต่อที่ backdrop ในสักครู่เดียวนะครับส่วนวันนี้หมดหน้าที่ของโบแล้วนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆอย่าลืมติดตามกับ Coway มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ